เก๋ไก๋สไลเดอร์แซ่บขึ้นทุกวันจากโพสต์นี้ใครว่าเศร้าคะเก๋ไก๋สไลเดอร์ยูทูบเบอร์สาวสวยที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นว่าจบรักกันกับสไปซ์แต่เธอก็ยืนยันว่าสามารถร่วมงานกันได้เหมือนเดิมแล้วค่ะถูกจับตามองว่าโดนดาราหนุ่มคนไหนมาจีบที่หนุ่มไปเขาบอกเขาน่าจะดูคลิปนี้ด้วยดูแลแฟนเก่าผมให้ดีนะครับถ้าคุณดูแลไม่ดีกำปั้นผมจะไปอุดที่ปากคุณวันนี้ทางทีมงานจะพาทุกท่านไปส่องภาพล่าสุดของเธอคนนี้ค่ะที่พบว่าช่วงนี้มักจะโพสต์ภาพสุดแซ่บโชว์หน้าท้องใส่เสื้อเอวลอยโพสท่าปังๆผ่านอินสตาแกรมบ่อยครั้งกับล่าสุดเธอมีแคปชั่นที่บอกว่าใครบอกเศร้านี่เรากำลังฝึกทำหน้าเซ็กซี่อย่างานนี้แฟนคลับเนี่ยการันตีเลยว่ายังไงเธอก็น่ารักและสวยอยู่ดีค่ะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ